นอกจากชื่อเสียงจะเลื่องลือแล้วยังทำอาหารได้รสชาติเยี่ยมเลยทีเดียว ผมคนหนึ่งแหละที่จะมากินซ้ำให้ได้ สวัสดีครับว่างวาไรตี้นะครับวันนี้ผมยักษ์บางปูนะครับมาเยือนที่บางแคนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาร้านที่หลายคนเรียกร้องอยากให้มานะครับเป็นร้านของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีความแบบว่าสู้ชีวิตแล้วก็ดิ้นรนตั้งแต่เด็ก อดีตเขาก็คือเป็น น้องคนหนึ่งที่ คุณย่าก็เสียแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งเป็นพี่ชายที่แสนดีครับให้โอกาสเขาได้ทำมาหากินได้มีอาชีพของเขาจนเลี้ยงชีพในวันนี้ครับก็คือขายอาหารตามสั่งครับ ก็ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วครับร้านก็อยู่ด้านนี้ครับเป็นร้านรถเข็นนะฮะก็เดี๋ยวเราไปพบกับน้องเขาครับน้องทีนนะครับผมไปตามมาครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านแล้วนะครับก็ได้ยินเกียรติศัพท์น้องมานานก็อยากจะมาลองชิมกะเพราฝีมือน้องนะครับว่ารสชาติ เด็ดแค่ไหนนะครับ จัดจ้านแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับโอ้ช่วงนี้ขายดีเลยนะครับ คุณอยากกินอะไร เอาอะไรดี
มีอะไรก็กินได้หมด
มีอะไรก็กินนะอยากลองนะ
ต้องลองแล้ว
ก็เอาอย่างละสองไหม อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งก่อน
ใช่คนละสอง
ขอทุกอย่าง
คนละสองกล่อง วันนี้มีไข่ดาวไหมครับผม
ไข่ไม่ทันแล้วพี่
ไข่ไม่ทันแล้วใช่ <laughs> ไข่ไม่ทันนะ
ไก่กับไข่
วันนี้พี่ต่อก็อยู่ด้วยนะครับพี่ต่อวันนี้พี่ต่อหยุดงานแล้วก็มาช่วยหนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อปกติพี่ต่อหยุดวันอาทิตย์นะครับ
วันธรรมดาผมก็จะขายคนเดียว
อ๋อธรรมดาขายคนเดียว ถ้าสมมติใครอยากมาอุดหนุนก็ติดตามทางเฟซของน้องทีนได้เลยครับน้องจะอัปเดตเวลามาขายออกสายหรือว่าออกเช้าอะไรอย่างนี้ก็จะมีการโพสต์ Facebook นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเฟซของน้องให้นะครับผม เรามาดูทางด้านนี้ดีกว่า ที่พี่ต่อกำลังผัดนะครับผม อ๋ออันนี้ของเราทำเป็นไข่ต้มใช่ไหมครับวันนี้
อ๋อไข่ต้มก็ไม่พอพี่เดี๋ยวมันมีออเดอร์อยู่
อ๋อไม่พออ๋อมีออเดอร์อยู่แล้วนะครับ ผัดครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณหลายกล่องอยู่นะ
LINE MAN สอง
เดี๋ยวเราอาจจะต้องรอคิวนิดนึงนะเพราะว่าทางน้องก็มีออเดอร์เยอะช่วงนี้ก็ขายดีก็ ดีใจกับน้องครับที่มีคนมาอุดหนุนน้องเยอะๆนะครับผม พอดีรู้สึกประทับใจครับก็เลยตามมาจากโซเชียลครับแบบชื่นชอบน้องแล้วก็ประทับใจพี่ต่อเลยครับ ก็แบบ เป็นคนจิตใจดีมากเลยครับ
ก็ เหมือนแบบช่วยได้ก็ช่วยไปอะพี่
ครับพี่
เพราะว่าหลายอย่างคือ พอช่วยแล้วเนี่ย น้องมัน ทำได้
ครับ น้องก็เป็นคนขยันด้วย
จากไม่ จากไม่เป็นก็ทำให้เป็นอะไรแต่แค่ว่าระยะทางที่
ครับผม
ทำให้เป็นเนี่ย มันไม่ได้สวยหรู
ครับ พอดีพี่มีเสื้อมาไม่รู้น้องทีนจะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองเอามาดูก่อนไม่แน่ใจนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเสื้อจะใส่ได้หรือเปล่านะ นี่
โอ้
ใส่ได้ไหมหนู
สวยด้วย
น่าจะได้ครับขอบคุณครับน่าจะไซส์เดียวกันตัวนี้ครับ
ไหนลองดู เป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้จากคาราบาวนะครับเป็นเสื้อของโรงเรียนปทุมคงคานะครับผม
โอ้
ตัวนี้ครับ
ครับ
ไซส์ยุโรป
ครับ
น่าจะเหมาะกับน้องทีน น่าจะใส่ได้เลย
ครับผม
นี่โอ้ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ขอให้หนูขายดีๆก็เดี๋ยว วันนี้พี่มาทั้งทีก็อยากจะชิม อาหารฝีมือหนูแต่ว่าพี่ต่อเป็นคนผัดใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็สูตรเดียวกัน
จุดเดียวกัน
ได้เดี๋ยวนั่งกินตรงนี้เลย และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าชื่นชมนะครับก็ เป็นคนที่ขยันและสู้ชีวิต ช่องเราว่างวาไรตี้ถ้า เห็นใครที่สู้ชีวิตและก็ขยันขันแข็งเราก็จะไปสนับสนุนไปหาคุณหนึ่งที่นะครับผม ก็อยากจะไปอุดหนุนช่วยโปรโมทส่งเสริมกัน เราจะได้แบบว่า เหมือนเราไม่ทิ้งกันนะ แต่ไม่ใช่โครงการของ จุดๆนะ แค่เราไม่ทิ้งกันเฉย อย่างน้อยทุนทรัพย์เราอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าเราก็มา บอกต่อเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวรออาหารกัน อึ๊บ นี่เป็นการชิม หมูกรอบโดยการพากย์เสียง โดยยักษ์บางปู <laughs> ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเปิดกล่องออกมา เพื่อ จะได้กินได้นะครับ นี่นะครับ จานขนาดนี้กล่องขนาดนี้ก็ชิ้นเบิ่มๆอย่างนี้ก็ ชิมได้เลย คำแรก เห็นว่า รสชาติของเขาค่อนข้างจัดจ้านนะวันนี้ก็จะมาลองว่าจัดจ้านจริงไหม ในย่านบางแค ดี รสชาติค่อนข้างจัดจ้านเลยทีเดียวแล้วหมูกรอบก็ ค่อนข้างที่จะไม่ได้กรอบมากแต่ว่า รู้สึกถึงความนุ่มของหมู ถือว่าทำอาหารรสชาติดีนะ นอกจากชื่อเสียงจะเลื่องลือแล้วยังทำอาหารได้รสชาติเยี่ยมเลยทีเดียว ผมคนหนึ่งแหละที่จะมากินซ้ำให้ได้
ถึงคิวผมสักทีนะครับเห็นเขารีวิวตั้งแต่ต้นคลิป หิวแล้วครับผม ก็วันนี้ผมขอลองบ้างละกันแล้ววันนี้โชคดีได้กินหมูกรอบด้วยนะครับ
ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าด้วย
ยังทุกคลิปนะครับผมจะไม่ทานข้าวเช้าเพื่อสิ่งนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมขอลองคำแรกดู นะครับ ไปหมูชิ้นใหญ่อยู่นะทำเป็นเล่นไป นะครับขออนุญาตนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะยังไม่รู้ได้กินข้าวกันหรือยังนะครับเดี๋ยวผมขอก่อนแล้วกัน
เป็นไงบ้างครับ
อืม
พูดไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อร่อย <laughs> ได้เลยนะ ขอกินก่อนแล้วกันโอเครสชาติโอเคเลย
ครับ
ครับผม ใครใกล้หรือใครอยากมาลองก็เรียนเชิญนะครับ
เป็นไงครับน้องทีนวันนี้ขายหมดแล้วใช่ไหมครับผม
หมดแล้วครับผม
ได้กลับบ้านเร็วด้วยวันนี้รู้สึกว่าจะออกสายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับออกสายแต่ยังดีที่ว่าลูกค้าก็เรียกเราใช่ครับ
สั่งออเดอร์มาเยอะเลยรัวๆเลยทำแทบไม่ทันเลย
ครับผม
ทำสองคนกับพี่ต่อแทบไม่ทันเลย และนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างครับที่ เป็นเด็กสู้ชีวิตแล้วก็ เราก็อยากจะมาเจอตัวจริง มีความประทับใจผมดูช่องอื่นๆที่แบบว่าเขามาหาน้องแบบน้องยิ้มแย้มแจ่มใสเลยอย่างช่อง แบงคอกเซกาใช่ไหมที่มาสองคนน้องแบบชอบสะกิดน้อง เขาบอกว่าน้องตัวนิ่ม <laughs> ก็เลย ชอบสะกิดบ่อย นั่นแหละก็ อยากมาวันนี้ก็ได้มาอุดหนุนน้องแล้วก็ให้น้องทีนฝากร้านนะครับว่าร้านอยู่ตรงไหนเพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยชินเส้นทางแถวนี้เท่าไหร่
ครับ ก็ร้านจะอยู่ข้างคอนโดเดนิสไอดีบางแคนะครับตรงนี้จะเรียกว่าแยกท่าเกษตรหรือถ้าตามป้ายก็แยกพัฒนาการแต่จะเขตบางแคครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็อายุเท่าไหร่นะ21ใช่ไหม
21ครับ
ก็เป็นถ้าในวัยเดียวกันก็ยังเรียนอยู่เลยนะยังขอตังค์ที่บ้านแต่ว่าน้องก็ดิ้นรนด้วยตัวเองวันนี้ก็
เรียน
ดีใจได้มาเจอน้อง
ครับ
ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับใครหิวแล้วก็อยู่ละแวกนี้ก็มาอุดหนุนน้องได้นะครับผม
ครับ
ครับไว้เจอกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ มาติดตามกันด้วย ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็ค่อนข้างเต็มอิ่มนะครับ ก็ได้มาชิมอาหารฝีมือน้องแล้วก็ได้มาเจอตัวจริงตัวเป็นๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สู้ชีวิต บางทีต้นทุนชีวิตของเราไม่เท่ากันนะบางคนมีมากบางคนมีน้อย อย่างเราก็มีกลางๆไม่ได้มากไม่ได้น้อย เราก็ ใช้เวลาว่างจากการทำงานก็คือวันหยุด มาทำคลิปตามคำเรียกร้องของหลาย ๆ คน หรือว่าคนมาคอมเมนต์อยากให้เรามาที่ไหนที่ไหน เราก็ มาแล้วก็ มานำเสนอให้พวกท่านได้ชมถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถติดตามได้ทางช่องว่างวาไรตี้หรือว่า กดไลค์กดแชร์ให้เราได้นะครับ เพื่อจะทำให้เราได้มีคลิปต่อไปให้ท่านได้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายขนมปังด้วยก็ได้ไหม
ป้าแกมีหลายไส้ครับยวนไส้ถั่ว
มีไส้อะไรบ้างครับอ๋อยกเป็นไส้อั่ว <laughs> มีมุกด้วย อันนี้ชาไทย
ค่ะ
อันนี้ช็อกโกแลต ชิ้นเท่าไหร่ครับป้า
2 ชิ้น 25 บาท
อันนี้เนยนม
ใช่จ้ะ
เอา4 ชิ้น เอาอันนี้ กับอันนี้อย่างละอัน แล้วก็เนยนมช็อกโกแลตอย่างละอัน
อันนี้รอแป๊บนึงเพิ่งใส่เมื่อกี้
อ๋อเพิ่งใส่
จ้ะ
ได้
แป๊บ